อันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ เป็นสปูนนะครับ ก็คือ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ช่วงโปรนะฮะ โอ้โห เป็นสีโครเมียม มันลดราคานะ อยู่ที่ 250 ปกติแล้ว จำราคาไม่ได้ 600 กว่าบาทมั้งนะฮะ โอ้โห สวยมาก อันนี้จะใส่กับ zx6r นะครับ รู้สึกว่าขนาดน็อตมันจะเป็นของเขาจะเป็น 8 มิลนะฮะ ประโยชน์ของมันก็คือเอาไว้ใช้กับ stand ยกนะครับ เพื่อ service ล้อหลังหรือจะเช็ดจะล้างอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีแกะก่อน มีผมก็คัตเตอร์ไม่มีแล้วมีนี้ก็แล้วกัน โอเคได้แล้วครับ ดูข้างในกัน โอ้โห เขาห่อมาแบบพรีเมียมมากๆ ก็จะปั๊มเป็นคาวาซากินะฮะที่ผมดูมันก็จะมีคาวาซากิแล้วก็ยามาฮ่านะครับ แบบนี้นี่เป็นน็อตนะครับได้ดู ว้าว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชม ตอนใส่กันนะครับ โอเคเรามาดูวิธีการใส่นะครับ ก็จะเป็นใช้หกเหลี่ยมในการขันนะครับ ประแจหกเหลี่ยมนี้ก็จะอยู่ นะครับ ที่ใต้เบาะคนซ้อน นะครับ คือเอามาได้เลยนะครับ นี่ครับขันให้แน่นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพาไปดู นี่ครับใส่เสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่เดี๋ยวผมว่าผมจะหาอะไรรองนะครับ ตรงที่ เจ้าตัวนี้สัมผัสกับอาร์มเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆมานะครับ ผมเอามาลงให้ดูใหม่